สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มะยูสคาร์นะฮะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับผม กันที่เดิมเลยนะฮะวันนี้อยู่ที่ SP Center Car ของเบ้งนะฮะเสรีไทย 70 นั่นเองนะฮะจะพามาชมในส่วนของตัวรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะหรือว่ารถ PPV ขวัญใจมหาชนนะฮะด้านหลังผมนี่เลยนะครับ นำ มาเปรียบเทียบนะฮะในส่วนตัวToyota Fortuner นะครับ 2.8 Sigma 4 นะครับแบบธรรมดากับตัว 2.8 Sigma 4 TRD Sportivo นะครับสองคันนี้นะเป็นตัวรถนะครับ Toyota Fortuner 2.8 ขับ 4 ทั้ง 2 คันเลยนะครับ อย่างฝั่งขวามือนะฮะจะเป็นตัว Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 เกียร์ออโต้ปี 2015.16 นะครับ ฝั่งซ้ายมือผมจะเป็นตัว Fortuner นะครับ 2.8 Sigma 4 นะครับ TRD Sportivo ปี 2018 นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนตัวรายละเอียดทั้ง 2 คันนี้ว่าน่าสนใจยังไงนะครับ ความแตกต่างระหว่างตัวธรรมดากับตัว TRD นะฮะจะแตกต่างยังไงนะครับ มาดูกันเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะ สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของ Fortuner ทั้ง 2 คันนี้นะ รบกวนเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงครับผมตามมาครับ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกับตัว Sigma 4 แบบธรรมดาแบบ standard กันก่อนนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว Fortuner 2.8 นะครับ ตัวขับ 4 นะครับ Sigma 4 นั่นเองนะฮะเกียร์ออโต้ปี 2015.16 นะครับนะเป็นรถบ้านด้วยนะฮะได้เป็นสีขาวนะโฉมตัวแรกเลยนะตัวแรกเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาตัว Fortuner นะฮะเครื่องดีเซลขนาด 2.8 ลิตร 177 แรงม้านะครับขับ 4 ผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับ ราคาเราขายเพียง 989,000 บาทนะครับ ตัวนี้เปิดตัวป้ายแดงอยู่ประมาณ1.7 ล้านเลยนะครับ นี่นะฮะก็ได้เป็นสีขาวด้วยนะครับ ได้เป็นตัวท็อปด้วย แล้วก็ได้เป็นรถบ้านด้วยนะครับ คันนี้ให้มันเป็นตัวโฉม All New แล้วนะฮะให้มันเป็นไฟหน้าแบบ Bi-Beam LED Projector นะครับ นี่เลยนะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะสองชั้นนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นรถบ้านสวยๆตัวรถนะการันตีได้เลยว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วก็มีรับประกันทาง ร้านให้อีกนะประกันเครื่องเกียร์นะฮะกล่อง ECU ให้อีก90วันหรือว่า3เดือนนะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปีนะครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอย่ารอช้านะครับมีคันเดียวมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับตัวรถบางๆเลยนะครับบางๆเลยรัดด้วยกับยางนะครับ เฟอร์รารี่นะครับรุ่น Scorpion นะครับนี่นะครับเป็นตัวรุ่น Scorpion All Season นะครับเป็นยาง ไซส์265 60 R18 ล้อแม็ก นะสเปคเดิมโรงงานนะดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับเป็นล้อแม็กสี two-tone แบบนี้นะครับยางจะได้เป็นยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 6 นะครับนี่เลย ช่วงลงช่วงล่างเดิมๆนะครับบันไดข้างจะเป็นบันไดข้าง สีดำด้านนะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยกุญแจ keyless นะฮะมี roof rack ต่างๆมาให้นะครับ นี่นะตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็สีไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับ นี่นะฮะ สวยๆนะครับนะแคสซีต่างๆนะฮะดูนะลูกค้า สีดำกิบๆเลยนะครับอันนี้จะเป็นเลขแคสซีนะครับนะปี 15 16 นะครับจะเป็นดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังนะครับถ้าเป็นปี 17 เป็นดิสเบรก4ล้อแล้ว นะครับเอกลักษณ์ของตัว Fortuner รุ่นนี้จะเป็นตัวเส้นโครเมียมนะฮะที่เดิมวิ่งรอบตัวรถเลยนะครับไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะฮะ Guiding Light นี่นะฮะ นี่ประตูไฟฟ้านะครับเบาะด้านในนะถ้าเป็นตัว standard นะครับถ้าเป็นตัวแบบตัวธรรมดาไม่ใช่ TRD เนี่ยเบาะ 2.8 ภายในจะได้เป็นสีเปลือกไข่นะครับ นี่กันชนหลังกริบๆเลยนะครับมีโลโก้ Sigma 4 ติดมาให้นะครับสวยๆมีกล้องถอยหลังเราเสารับสัญญาเป็นแบบ shark fin สปอยเลอร์ไฟเบรกรุ่นที่ 3 นี่นะฮะสวยๆนะราคาเพียง 989,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ มีช่วงลงช่วงล่างนะครับเดิมๆได้เดิมมากนะฮะคันนี้รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะครับ ภายในนะฮะกริบๆเลย นี่กริบๆเลยนะฮะจะเป็น ตัวนี้วัสดุนะจะเป็นพลาสติกนะฮะที่หล่อขึ้นรูปมานะดูลวดลายคล้ายๆแบบหนังนะแต่เป็นพลาสติกแข็งๆนะครับไม่ใช่เป็น soft touch นะครับบุกับหนังสีนะเปลือกไข่ ตรงนี้เลยนะฮะมีวางขวดน้ำได้ประมาณลิตรครึ่ง นะครับกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะฮะเบาะ เป็นเบาะหนังสีนะครับเปลือกไข่นะครับแบบนี้เลย นะฮะตัวนี้ก็จะมีที่พักแขนมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ นี่นะฮะแล้วก็มีปรับตัวที่เสียบสายชาร์จนะ100 วัตต์นะฮะ AC 220 โวลต์นะครับ Air Auto Air Round แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวพวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้6 speed แล้วนะครับ นี่นะฮะ นะแล้วก็เบาะไฟฟ้านะครับ ยังเป็นฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนนั่งจะเป็นแบบ standard เป็นแบบ manual อยู่นะครับ นี่เลยไมล์117,155 กิโลนะครับ ไมล์แท้ศูนย์เลยนะครับพวงมาลัยกิบกิบ นะครับ มี Eco Mode Power Mode ตรงนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าเกียร์ 4 นะครับ มี Traction Control มี DAC ระบบขึ้นลงทางลาดชันนะครับ นี่นะฮะสวยๆนะ สนใจก็ติดต่อผมจะไปแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าผมมีรีวิวแยกอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถ ดูได้เลยนะครับอ่ะ ดูห้องเครื่องกันแบบคร่าวๆนะครับ ตัวเครื่องน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลยนะครับ ฝาโปร่งเดิมๆเบรก ABS นะครับ นี่ mark โรงงานอยู่ครบเลยนะฮะห้องเครื่องแห้งสนิทนะฮะกันชนหน้าคานลงคานหน้าเดิมๆเลยนะครับหม้อน้ำก็จะเป็นหม้อน้ำเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถนะครับเดือนพฤศจิกปี 2015 นะครับ จด 16 นะครับตัวนี้ คันแรกนะครับกับตัว Fortuner 2.8 Sigma 4 นะครับ แบบ ธรรมดานะครับ ความแตกต่างก็คือโฉมหน้านะครับนะถ้าเป็นตัว ธรรมดาเนี่ย เป็นตัวที่ไม่ใช่ TRD เนี่ยก็คือจะดูแบบเรียบๆ ถ้าเป็น TRD ก็จะดูแบบสปอร์ตสปอร์ตโฉบเฉี่ยวยิ่งกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัว TRD นะครับคันนี้จะเป็นตัว 2.8 TRD Sportivo นะครับ Sigma 4 นะขับ 4 ปี 2018 ไมล์หลักหมื่นนะตัวนี้ราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ1.8 ล้านกว่านะครับ แต่ตอนนี้ราคาเราขายเพียง 1,195,000 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ ได้เป็นตัว TRD Sportivo แท้เดิมโรงงานแล้วก็ได้เป็นหลังคา Black Top ด้วยนะครับ ความแตกต่างก็คือแน่นอนที่สุดนะ TRD ก็เป็นตัวพิเศษ ตัวแบบ จะแบบ พิเศษดูแบบหล่อยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ LED Bi-Beam Projector นะครับ นี่เลยนะครับ มีไฟ Daytime มาให้นะครับกันชนหน้าจะได้เป็นกันชนหน้าแบบสปอร์ตสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีเพิ่มกันชนแบบพิเศษนะชุดแต่งด้านล่างอีกนะครับ นี่นะฮะผม นะครับป้ายทะเบียนนี้เลย 135 แล้วก็ที่แตกต่างกับตัวธรรมดาก็จะเป็นตัวนี้นะครับล้อแม็กเขาใส่มาเป็นล้อแม็กขอบ 20 เลยนะสีดำดุดันแบบนี้ดิสเบรกตัวนี้คุ้มนะ ตัวนี้จะได้เป็นชุดแต่งเยอะเลยนะฮะดิสเบรกก็เป็นดิสเบรกขนาดใหม่นะฮะหน้าใหญ่กว่าเดิมนะครับนะ ตัวฝาคาลิเปอร์นะครับจะใส่ฝาคาลิเปอร์ Brembo แล้วก็ตัวชุด นะครับชุดโช้คช่วงล่างนะครับเป็นตัวชุดโช้คใหม่นะครับ นี่นะฮะชุดแต่งแบบ ครบเครื่องนะครับคุ้มมากนะฮะคันนี้ นะคุ้มมากเลยนะฮะทั้งสี เสาเลยนะครับโช้คคือแบบเจ้าของเก่าคือแบบ จัดมาให้แบบชุดใหญ่เลยนะครับราคาผมถือว่าไม่แพงนะ 1,195,000 ลูกค้าได้แบบขับนิ่มมากแล้วก็ระบบเบรกก็ทำมาให้ใหม่นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ นี่เลย นี่นะครับตัวนี้จะเป็นดิสเบรก4ล้อแล้วนะครับช่วงลงช่วงล่างคือได้เป็นชุดแต่งนะสำหรับคันนี้ภายในของเขาจะได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดแดงนะฮะดูดุหน่อย นะครับน็อตเนื้อต่างๆไม่มีขยับมีตัวนะครับไฟนะครับตรงนี้ เป็นตัวสัญลักษณ์ TRD แล้วก็มีลำโพง sub bass นะครับมาให้ ตัวไฟฟ้านะครับ นี่สวยๆหล่อๆเลยนะครับ หลังคาจะเป็นหลังคา black top นะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์จากโรงงานนะฮะสีดำด้าน นะเสาสัญญาณแบบ shark fin มี roof rack มาให้นะครับแล้วก็ภายในกริบมากลูกค้า นะหล่อมากคันนี้นะครับสำหรับตัว Fortuner คันนี้ นะผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังแบบมองหารถที่พร้อมใช้งานนะขับขี่แบบสะดวกสบายนิ่มๆนุ่มๆผมแนะนำคันนี้เลยนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเป็น นี่ก็จะเป็นตัว Push Start นะครับไมล์ 68,000พวงมาลัย multifunction paddle shift ลาย Kevlar นะครับ นี่เลยนะฮะหล่อๆสวยๆนะคันนี้น่าสนใจจริงนะครับน่าสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะฮะที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะสำหรับตัว Fortuner นะเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ทั้ง 2 คันนี้นะจะเป็นปี 15 กับปี 18 นะครับเป็นตัวขับ 4 ทั้ง 2 เลยนะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.8 177 แรงม้านะครับชอบคันไหนยังไงนะครับ กินกลางกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาดูรถได้มาทดลองขับกันได้นะที่เสรีไทย 70 นะครับเปิดบริการทุกวันเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยนะวันนี้สวัสดีครับ